โอเค
พี่บ่าวก็ลืมบัตรประชาชน เอฟ ซี
เป็นภาระ
วิ่งไปเอาบัตรประชาชนอย่างด่วน
บัตรเลยไปบัตรปูโตโตจะกูเลยไป โอ้ย
ได้มาหรือยังบัตรประชาชนนะ
ใบใบของน้องมันสำคัญตัวนั้นสำคัญ
อ๋อ ถ่ายหลักฐานก่อน หลักฐานหลักฐานหลักฐาน
โอ้ยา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 
โอเคครับนี่ ขอโทษที
พอดูดูจาน
ครับผม
ได้หรือเปล่า
ผมตามร่างบ้านนะ
จะดูชกอยู่เลย
ครับ
อ่ะพี่บ่าวก็ได้บัตรประชาชนมาแล้วนะ เอฟ ซี
เป็นภาระสังคมเลย
อ่ากลายมาเป็นภาระเลย
วันนี้เบาเอก
ครับผม
คุณครับ
บอกอีกครับก่อน
พี่ก็เป็นคนขับใน เอฟ ซี นี่พี่ เป็นคนขับให้กับทางพระอาจารย์นะฮะ
ใคร ผมบอก
ฮะ
เออผมกลับก่อนพระอาจารย์ท่าน
เข้าข้างในวะ
เจ้าขับก่อนเดี๋ยวค่อยสลับเปลี่ยนกัน
พระอาจารย์เพิ่นเน้น
เออ
ไล่ดูเหมือนมีคนเลยย้ายมันดีสมมติ
มา เปลี่ยนกันเดี๋ยวเปลี่ยนกัน
เออเอาเปลี่ยนกัน เอาไม่เดี๋ยวพอจะหมอ
ตัวอะไรของลีตัวไหน
เออเอา
ดีสมมติอะไรสมมติ
เออครับผม นี่นะ เอฟ ซี เราก็เตรียมสิ่งของนะครับ เตรียมนำไปบริจาคใน เอฟ ซี เต็มไปหมดเลยนะพี่น้อง
ได้ก่อนได้
นี่ผมก็นั่งอยู่บนกองกอง อ่ากองจำนวนของมหาศาลใน เอฟ ซี ล้นกระบะนะพี่น้องเอ๋ย โอ้ ดูข้าวของเยอะมากเลย เอฟ ซี ผมก็นั่งนั่งอยู่ข้างข้างหลังนะ เอฟ ซี ทางพระอาจารย์ก็ถามอยู่ว่าจะนั่งข้างหน้าหรือว่าข้างหลังถ้านั่งข้างหน้าเนี่ยมันไม่ค่อยเห็นวิวนะถ่ายเวลาถ่ายเพราะว่าพระอาจารย์นั่งคู่กับคนขับนะ เอฟ ซี นะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะนั่งข้างหลังเพราะว่าอยากจะถ่ายคลิปให้เห็นวิว บรรยากาศเนาะเพราะว่าไปที่นู่นเนี่ย มันจะมีวิวธรรมชาติเยอะนะครับพระอาจารย์บอกนะครับ อันนี้เนี่ยพระอาจารย์นำไปบริจาคทั้งหมดเลยนะ เอฟ ซี นะครับก็จะมีชาวบ้านเนาะ ทุกๆอ่าทางพระอาจารย์ก็จะบอกนะว่าจะไปเดือนนี้จะไปวันไหนวันไหน นะว่างวันไหนเราจะไปตรงไหนวันไหน นะพระอาจารย์ก็จะบอกกับชาวบ้านชาวบ้านก็จะนำเสื้อผ้านะครับ ชาวบ้านก็จะนำเสื้อผ้า อ่ามืออ่าเสื้อผ้าที่ใส่ไม่ได้แล้วเอาไปร่วมกับทางวัดนะเพื่อที่จะนำไปบริจาค ย้ำว่าที่ไป ประเทศลาวเนี่ยไปกับทางพระอาจารย์นะครับและพระอาจารย์ก็ไป ไปเหมือนกับว่าวัดวัดโซ่อยู่ที่โน่นนะ เอฟ ซี นะครับไปหาเมืองพี่เมืองน้องนะครับเพราะว่าวัดที่พระอาจารย์ นะท่านเจ้าอาวาสพาไปเนี่ยเป็นวัดของคนโซ่ใน เอฟ ซี คนโซ่พูดภาษาเดียวกันกับบ้านเรานี่แหละนะเหมือนกับว่าเป็นญาติพี่น้องอยู่ตรงโน้นนะครับ เอฟ ซี ญาติพี่น้องคนโซ่เราอยู่ตรงโน้นนะครับ เออถ้าพระอาจารย์ก็ชวนไป นะครับ เอฟ ซี ชวนไปหาพี่น้อง นะครับเพราะว่าเขาพูดภาษาโซ่กันอยู่ตรงโน้นนะครับ อืมก็เดินทางนะ เอฟ ซี
จุดประสงค์นั่ง
ก็เดี๋ยวก็เตรียมตัวเดินทางใน เอฟ ซี นะครับ
ตอนนี้เราจะ
น่าจะถึงโน่นประมาณสิบเอ็ดโมงบ่ครับ
เที่ยงแหละไม่ก็เที่ยงหรอก
ประมาณเที่ยงเนาะ ประมาณเที่ยงนะครับ
โอ้ กี่กี่เนาะ
นี่พี่บ่าวก็ลืมเมื่อกี้กำลังจะออกเดินทางแล้วนะแต่ว่าพี่บ่าวลืมบัตรประชาชน เอฟ ซี ก็เลยต้อง
เป็นเป็นเป็นภาระให้กับบ้านเมืองกันแล้ว
อ่าเป็นเป็นภาระเนาะอ่าพระอาจารย์ก็รอ
อืม อย่างนั้นแหละ
พี่บ่าวใน เอฟ ซี
คนธรรมดาที่ไหนล่ะ
คน คนธรรมดาที่ไหนให้พระให้เจ้ารอ
<laughs> เอาเทมันต้องแบบนี้
นี่ เออเอา
อืม
นี่นะ เอฟ ซี ก็พี่เอกนะเป็นผลัดแรกในการขับรถ
อืม
ในระหว่างทางพี่บ่าวก็มีป๊อปคอร์นในการ
<coughs> อืม <laughs> แต่ลอง
<laughs> ขบเคี้ยวโอ้ตายแล้ว
ลองลองชีวิต
อืม อืม อันนี้ป๊อปคอร์นผมเอามาเองนะ
อืม
เอฟ ซี ไม่ได้กินของวัดเนาะ
เนาะ เนาะเออทำไมบ้าน
อืม นี่ของวัดเนี่ย
อ่า
ของวัดเขานำไปบริจาค
ให้เรากินก่อน
อ่า อันนี้กินไม่ได้ อันนี้เขาไปเอาฝากไปทำบุญ
เนาะ เนาะ
อันนี้ของผมของผมเอง
เนาะ
กินได้
ยืมยืมก่อน
<laughs> อ้าวบาป
ฝากเมียผมเดี๋ยวโห ปฏิป๊อปคอร์น
อืม
อืม
ได้แล้ว
สุดยอดเลย อ่ะ
อืม
แรงเยอะแรงเยอะ
อ่า ไว้ว่าขับรถนะ
ได้สบาย พระครูท่านเน้นย้ำมาแล้วสบาย
อืม
อืม ร้อนร้อนร้อนอืม เอาเอาพาลุงเลยเราอ๋อ
อืม
ฝาก ฝากถ่ายคลิปเก็บบรรยากาศให้หน่อยดิ
เอามาเลย
อะไร
อืม
อ่ะฝากไว้เท่านี้พี่ของเต็มคันรถเลย
เขาเรียก
นี่เห็นไหมล้นออกมาเลย เราแทบจะไม่มีที่นั่งเลย
น่ะใช่รู้ดินั่งนั่ง
ข้างหลังต้องเอารถสิบล้อไป
อืม
นะใช่ไหม
อืม โอเคครับผม เดี๋ยวรอชมบรรยากาศอีกทีหนึ่งเนาะ